เบื่อไหมเวลาจะซื้อหรือจะขายไอดีเกมทีไรโดนโกงทุกที นี่เลยขอแนะนำเพจแอดมินต้น
No.
TB7 เพจรับซื้อขายรหัสเกม ROV ที่ดีที่สุดณตอนนี้ มีดีให้เลือกเพียบ เริ่มต้นเพียง 50 บาทเท่านั้น ใครที่เบื่ออยากขายไอดีเกม ROV ก็สามารถขายได้ที่เพจเช่นกัน เพจแท้ยอดไลค์80,000 คนขึ้นไปจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับผม
Okay.
ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับผมนะที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผม จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะโอเคนะครับผมยังไงก็ฝากช่อง God USOPP X2 ไว้ด้วยนะครับผมนะเป็นคลิปเกี่ยวกับเล่นเกมนะครับยังไงก็กดติดตามให้หน่อยนะครับผมแล้วก็กดติดตามช่องนี้ด้วยเนาะโอเคนะวันนี้ก็จะมาอัปเดตกิจกรรมนะครับผมนะนิดหน่อยเท่านั้นนะครับผมจะมาไม่นานนั่นเองนะครับก็อย่างที่บอกนะครับผมนะว่าช่วงนี้นะครับกิจกรรม ROV เนาะก็ตอนนี้สายฟรียังไม่มีเลยนะครับแต่ว่าตอนเมื่อวันนี้นะครับตอนเย็นๆเดี๋ยวทุกคนGM นะครับผมนะได้โพสต์กิจกรรมขึ้นมานั่นเองนะครับผมแล้วก็มีติดแฮชแท็กด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปลองดูกันดีกว่าเนาะว่ากิจกรรมนั้นจะเป็นยังไงจะมีฮีโร่หรือว่ามี skin อะไรที่แจกฟรีหรือเปล่านะครับผมแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมที่ตอนนี้อัปเดตเข้ามาก่อนดีกว่านะครับผมนะที่อยู่ในกิจกรรมก็คือแบบช่วงปกติเนาะก่อนหน้านี้ทุกคนจำกิจกรรมตัวนี้ได้ทุกคนแบบเลื่อนแล้วแบบเลื่อนยาวมากทุกคน <laughs> คือแบบกิจกรรมมันเยอะนะครับดูตอนนี้ดิคนเหลืออยู่แค่นี้ <laughs> โอเคนะครับกิจกรรมแรกที่มีนะครับผมนะก็คือเป็นการ login รับเอฟเฟกต์นะครับผมอันนี้เพื่อนๆก็รู้แล้วเนาะแต่ว่าวันอันต่อมานะครับเป็นวันสตรีสากลนั่นเองนะครับผมนั่นก็จะเป็นการเก็บเหรียญวันสตรีสากลนั่นเองนะครับผมนั้นก็จะมีตามนี้เลยนะครับ login ก็ได้2เหรียญนะครับผมเนาะแล้วก็ยังมีเข้าร่วมหมวด 5v5 หรือจัดอันดับนะครับแล้วก็จำนวนชนะในหมวด 5v5 แล้วก็จัดอันดับนั่นเองนะครับผมเนาะก็สามารถที่จะไปแลก เอฟเฟกต์ต่างๆได้นั่นเองนะครับ10เหรียญนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์สังหารเลยนะครับนี่เอฟเฟกต์โคตรสวยคุณเป็นเอฟเฟกต์สังหารขนมนะครับ2เป็นเอฟเฟกต์วาร์ปขนมนั่นเองนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นวิ่งเนาะนี่เป็นเอฟเฟกต์วิ่งขนมนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีกล่องตัวนี้นะครับกล่องนี้เนาะก็คือเปิดเพื่อลุ้นรับบัตรเช่า skin นะครับ3วันนั่นเองนะครับผมเนาะอันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่มีขึ้นอยู่ตอนนี้นะครับผมนะส่วนอื่นๆก็ไม่มีแล้วเนาะแล้วก็วันนี้ที่มีอัปเดตเข้ามาอีกอันนึงนะครับผมนะก็คือเป็นสุด cool นั่นเองนะครับผมนะเป็นตาเชิญฮีโร่สุด cool เนาะก็คือ99คูปองนั่นเองนะครับสามารถซื้อได้2ครั้งนั่นเองนะครับผมนะก็ใครที่อยากได้นะครับผมนะก็คือ200ประมาณนั้นนะทุกคนก็จะได้อยู่2ฮีโร่นะครับผมในนี้ก็จะมีเยอะมากมายเลยนะครับผมมีคาเฟนี่นะครับวันเดอร์วูแมนเซฟิล่าทูเลนนะครับแล้วก็หูของนั่นเองนะครับผมแต่ว่านี้ผมก็ไม่ได้มาซื้อนะทุกคนเพราะว่าเซฟิล่าผมโดยส่วนตัวแล้วก็ไม่ค่อยได้เล่นอยู่แล้วเนาะแต่ว่าใครที่อยากมาซื้อนะครับแบบไม่อยากเก็บเหรียญแล้วอะไรเงี้ยคือแบบเหรียญบางทีมันก็หายากใช่ไหมทุกคนก็สามารถที่จะมาซื้อตรงนี้ได้นะครับผมนะในราคา 99 คูปองเท่านั้นเองนะครับผมเนาะโอเค กิจกรรมที่มีตอนนี้ก็หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมที่จะมากันดีกว่านะครับผมแบบไปวิเคราะห์เนาะว่าเป็นกิจกรรมสายฟรีหรืออะไรกันแน่นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคนะครับผมนี้ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าเพจ ROV แล้วนะครับผมนี่มันจะเป็นตรงนี้นะทุกคนเห็นไหมเป็นมีลาลาลาเอ๊ะอะไรเงี้ยทุกคนของกินหรือเปล่านะฮึมหนังสือการ์ตูนเหรอเนี่ยลองเปิดดูหน่อยดีกว่านะครับว้าวอะไรเงี้ยทุกคนแล้วก็เหมือนแบบข้างในมันมีอะไรสักอย่างนะทุกคนแล้วเขาติดแฮชแท็กไว้ด้วยนะครับผมนี่ทุกคนเห็นไหมทุกคนครับตอนนี้อลิสเจอหนังสือปริศนาตกอยู่แปลกจังมันคืออะไร <laughs> แสงสว่างประหลาดกำลังพาอลิสไปยังสถานที่ที่ไม่รู้จักนะครับเรื่องราวสุดมหัศจรรย์เหนือจินตนาการนะครับกำลังจะเริ่มต้นขึ้นโปรดติดตามตอนต่อไปนั่นเองนะครับแล้วก็แฮชแท็กนะครับผมนะ20 มีนา ROV ปลุกพลังตีป้อมนะครับแล้วก็เพื่อนๆเห็นข้างหลังไหมคนมีอะไรนะครับผมนะเป็นชามคล้ายๆกับราเมงเส้นก๋วยเตี๋ยวเลยนะครับผมนะก็อย่างที่ผมบอกไปนั่นเองนะครับว่าน่าจะมี skin ของ Wukong ตัวนี้นะครับผมนะที่กำลังจะเข้าเนาะเอามาอัปเดตกันนะครับผมนะผมมองว่ากิจกรรมนี้นะครับก็จะเป็นกิจกรรมแบบสายฟรีไปด้วยนะครับผมแล้วก็ถือโอกาสแบบ ขาย skin ของ Wukong ไปด้วยหรือเปล่านะครับผมนะเห็นเพราะว่านี้มีแน่นอนนะครับ20 มีนา ROV ปลุกพลังตีป้อมนั่นเองนะครับคือยังไงมีกิจกรรมสายฟรีแน่นอนนะครับแต่ว่าอาจจะมี skin พ่วงมาอีกหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปดูอันอื่นกันดีกว่านะครับผม อันนี้นะครับผมนะก็อยู่ที่เพจ ROV ของจีนนั่นเองนะครับผมนี่เห็นไหมตอนนี้เขาก็เปลี่ยน skin แล้วทุกคนเป็นส่วนใหญ่แล้วนะครับพวกที่อัปเดตมาล่าสุดนะครับนี่เห็นไหมก็จะเป็นอันนี้นะครับผมนะก็น่าจะเป็นเอฟเฟกต์การเปิดตัวนะครับผมนะของ skin เจ้า Wukong ตัวนี้นะครับบอกเลยว่าโคตรเท่ทุกคนดูเห็นไหมตรงราเมงอ่ะที่เขาถืออ่ะที่ Wukong ถืออ่ะเหมือนเป๊ะเลยนะครับผมนี่เห็นไหมก็คือเป็นการขายราเมงนะครับผมเนาะโอเคแล้วก็อีกอันนึงนะครับผมอันไหนว่าอันมันจะมีเปิดตัวนี่อันนี้นะครับผมนี่เป็นวิดีโอเปิดตัวของเจ้า Wukong นะครับผมนี่เห็นปะโคตรเท่ทุกคนสำหรับ skin นี้นั่นเองนะครับผมเนาะผมว่าอันนี้นะครับผมนะน่าจะเป็นกิจกรรมนะครับผมนะเห็นไหมทุกคนดูสังเกตที่ Wukong ถือนะครับผมมันก็จะเป็นชามคล้ายๆกับแฮชแท็ก ROV ที่ติดไว้เลยนะครับผมมองว่ายังไงน่าจะมี skin Wukong นะครับเข้ามาในกิจกรรมครั้งนี้แน่นอนนะครับผมแล้วก็จะมีกิจกรรมสายฟรีด้วยเนาะเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมสายฟรีที่วิเคราะห์มาอีกอันนึงดีกว่านะครับผมเนาะโอเคนะครับผมนะตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่ยังเพจอีกเพจหนึ่งแล้วนะครับผมนี่มันก็จะมีเป็นกิจกรรมสายฟรีของเขานั่นเองนะครับแต่ว่าเนี่ยเขาจะจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับผมแต่ว่าของไทยก็ไม่มีเนาะน่าจะไปวันที่ 20 ทีเดียวเลยนะครับแต่ผมอยากให้รางวัลนะครับผมนะอาจจะเป็น skin มีน่าตัวนี้ก็ได้นะครับผมหรือว่าอาจจะมีเห็นไหมตามแบบตาม skin ที่เขาซ่อนๆอยู่นะครับมีกาลีเรนดอร์มุลาดเพนอะไรเงี้ยทุกคนก็อันนี้เหมือนจะเป็นกล่องสุ่มเนาะแต่ว่า skin มีน่าตรงนี้ทุกคนทางเพจเนี่ยครับเขาแจกฟรีแน่นอนนะครับเพราะว่าดูจากตรงนี้เนาะเห็นปะรับและรับทราบ skin ฟรีที่ร้านลัคกี้นั่นเองนะครับผมนะก็คือน่าจะเป็น skin ฟรีแน่นอนนะครับผมนะสำหรับมีน่าตรงนี้นั่นเองนะครับโอเคนะครับผมนะเนาะผมมองว่าก็ขอให้เป็นกิจกรรมนี้ละกันนะครับแต่ว่าของไทยเนาะก็ไม่รู้ว่าจะเป็นแบบไหนนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราต้องมารอดูติดตามกันนั่นเองนะครับผมเนาะ โอเคนะครับผมนะวันนี้ผมก็น่าจะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นะครับผมนะตอนแรกกะจะพูดแป๊บเดียวทุกคนแต่นี้น่าจะหลายนาทีอยู่นั่นเองนะครับผมนะนี่ก็เป็นการวิเคราะห์เลยนะครับผมนะสำหรับตัวผมเองเนาะเพื่อนๆก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันได้เนาะแต่ผมมองว่าวันที่ 20 ที่ ROV ติดแฮชแท็กเนี่ยยังไงมีกิจกรรมแน่นอนนะครับเพราะว่าเขามีโลโก้ของกิจกรรมมาแล้วด้วยนะครับผมนะแล้วก็มีแฮชแท็กมาแล้วยังไงก็มีกิจกรรมแน่นอนนะครับแล้วก็น่าจะเป็นกิจกรรมสายฟรีด้วยแล้วก็ปนกับขาย skin ใหม่ของWukongด้วยนั่นเองนะครับผมเนาะอันนี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นั่นเองนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมข้อมูลที่ผมพูดผิดพลาดประการใดเนาะก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้นะครับผมGOD USOPPก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GOD USOPP นะครับผมวันนี้ก็มีระบบเข้ามาใหม่นะครับผมเป็นระบบ
Member
เนาะก็จะมีราคาอยู่ด้วยกัน2ราคานะครับผมก็คือ1นะครับผมนะราคา35 บาทนะครับผมเราจะได้สิทธิพิเศษก็คือมีป้ายสนับสนุนนะครับผมแล้วก็อีโมจิเนาะแล้วก็ได้เล่นเกมกับผมในไลฟ์สดด้วยนะครับผมส่วนระยะเวลาการเติบโตของป้ายสนับสนุนนะครับผมก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับผมนะยิ่งคนอยู่นานก็ยิ่งแบบไปแรงสูงขึ้นนะครับผมแล้วก็อีกอันนึงนะครับผมนะเป็นระบบ 150 บาทนั่นเองนะครับผมนะสิทธิพิเศษจะเหมือนอันแรกเลยนะครับผมได้เล่นเกมกับผมด้วยและที่สำคัญนะครับยังเข้าถึงโพสที่ผมโพสไว้สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมโอเคใครอยากเป็นส่วนหนึ่งก็อย่าลืมมาสมัครกันนะครับผมไว้เจอกัน